ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางศอบต.เข้าไปส่งเสริมนะครับที่วัดนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศอบต.เปิดกิจกรรมอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมตามแนวทางพระพุทธศาสนาแก่เยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ โดยศอบต.ได้จัดโครงการสนับสนุนให้มีการศึกษาโรงเรียนพระพุทธศาสนาในวันอาทิตย์ซึ่งจะมีการนำร่องจังหวัดละ1แห่งและมีการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยจัดขึ้นจำนวน2ครั้งนะครับครั้งแรกจัดที่วัดชนธาราวาสหรือว่าวัดร่อนอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสมีน้องๆเยาวชนจากพื้นที่จังหวัดนราธิวาสประมาณ70คนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ และครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่2ระหว่างวันที่25ถึง27สิงหาคมกลุ่มเป้าหมายเป็นเยาวชนในพื้นที่4อำเภอของจังหวัดสงขลาจาก9โรงเรียนและจังหวัดปัตตานี1โรงเรียนจำนวน91คนเพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งขัดเกลาเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นคนดีของพ่อแม่ของครูบาอาจารย์เป็นคนดีของสังคมและให้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีครับ
โดยการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับน้องๆทุกคนจะได้ฝึกสมาธิสงบนิ่งให้ก่อเกิดปัญญาเยาวชนได้เรียนรู้เข้าใจหลักธรรมทางศาสนาเพื่อเติบโตเป็นคนดีอยู่ร่วมกันในสังคมไทยได้อย่างมีความสุขและเป็นพลเมืองที่ดีครับ